เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัสน้องๆหนูทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่องต้าหัวกล้วยของเรานั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาสอนนะครับผมการบินของ Falcon นั่นเองนะครับแล้วก็แชร์เทคนิคต่างๆที่ผมได้เรียนรู้มานะครับผมเอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกนะเป็นการเริ่มบินให้เรากดเลขสองก่อนนะครับผมเป็นการเริ่มบินแบบนี้เองนะครับผมเอาละท่าแรกนะครับผมผมจะสอนการควงลงล่างก่อนละกันนะครับผมวิธีควงนะครับผมนะโดยการกด S alternate นั่นเองนะครับผม S alternate อ่าประมาณนี้ครับผมนะซึ่งท่านี้นะครับเราสามารถนะครับเอาไว้ใช้หลบกระสุนหรือว่าหลบการล็อกเป้านะครับจากศัตรูนะครับที่เป็นพวกที่เล่นนะครับ snipe นะครับไม่ว่าจะเป็น Aquila นะครับผมหรือว่าจะเป็น Akurumi นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวละครอื่นๆนะครับที่มีการล็อกเป้าหรือว่าโดน missile มานั่นเองครับผมแบบนี้นะถ้าเราโดนล็อกเป้านะครับแบบนี้ S alternate ปุ๊บ S alternate ปุ๊บ S alternate ปุ๊บอ่าประมาณนี้ผมโดยการ reset การล็อกเป้าของฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผมอ่าท่าต่อมานะครับผมนะก็คือท่าควงนะครับเป็นวงกลมนะครับผมโดยการที่ว่าเราพุ่งไปข้างหน้าแล้วม้วนตัวกลับมาด้านหลังนั่นเองนะครับผมโดยการกดบินก่อนครับผมนะคือเลขสองนั่นเองกด W Shift Space Bar นะครับผมปึ๊บอ่าท่านี้นะครับผมนะจะเอาไว้ใช้ในกรณีนะครับที่ศัตรูนะครับอยู่ประมาณสูงประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วต้องการที่จะรักษาระดับการบินนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะได้ทำอ่าท่าการแบบควงนะครับทำเขาเรียกอะไรเรียกความสนใจนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามนะโฟกัสมาที่เรานะครับผมแต่ก็ต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะครับถ้าเราล่อเป็นจุดสนใจแล้วนะครับเอาล่ะท่าต่อไปนะครับผมก็จะเป็นท่านะครับเป็นการควงนะครับหมุนลงล่างนะครับ W Shift Alternate อ่าประมาณนี้ครับผมนะสำหรับท่าที่ผมได้ใช้นะครับผมนะแล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับสำหรับการเล่น Falcon นะครับสำหรับใครที่ลงจอดบ่อยๆนะครับผมนะครับคือการลงจอดบ่อยๆนี่ส่วนมากจะเป็นเวลาเราโดนลงเสียมากกว่านะครับซึ่งผมไม่ค่อยอยากที่จะแนะนำให้ลงจอดสักเท่าไรนะครับผมเพราะว่า Falcon นะครับเป็นตัวที่เวลาเราลงจอดแล้วเวลาเราขึ้นบินใหม่อีกรอบหนึ่งนี่มันตกเป็นเป้าหมายนะครับผมเวลาเราขึ้นบินเดี๋ยวเราจะโดนพวกนารุคุมิยิงก็ได้นะครับผมเพราะว่า กว่าเราจะขึ้นมานะครับผมมันก็โดนล็อกเป้าแล้วนะครับซึ่งการเลี้ยง stack บนอากาศนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมซึ่งการเลี้ยง stack นะครับผมก็จะทำได้ดังนี้นะครับผมเอาว่าเดี๋ยวผมจะทำดูเลยแล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตทำให้หลอดใกล้หมดก่อนแล้วกันนะครับผมอ่าโอเคครับผมนะตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะครับผมนะวิธีการเลี้ยง stack นะครับผมโดยการวงไปข้างหน้านะครับผมนะโดยการทำให้ตัวเองนะแบบนี้นะครับผมปึ๊บกดเลขสองยกเลิกการบินกดบินใหม่ครับผมยกเลิกการบินกดบินใหม่ครับผมยกเลิกการบินกดบินใหม่ครับผมจะสังเกตได้ว่าหลอด Energy ของผมนะครับผมนะจะเต็มไวมากนะครับผมนะถ้าคุณใส่พวก mod นะครับลด cooldown นะครับ อ่าการบินกลางอากาศมานะครับผมก็จะทำให้คุณ reset ได้ไวยิ่งขึ้นไปมากกว่านี้นั่นเองนะครับผมนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเทคนิคต่างๆนะครับที่ผมได้ใช้ทั้งใน rank แล้วก็ในโหมด ซี โอ โอ พี หรือว่าโหมดฟาร์มของนั่นเองนะครับผมถ้าชอบนะครับผมนะในการนำเสนอวิธีการเล่นต่างๆแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าอยากจะแนะแนวนะครับผมนะการ สอนเทคนิคอะไรต่างๆนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปช่องของผมได้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ